สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเป็นวันสุดท้าย add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษ อย่าลังเลใจสำหรับคนที่อยากได้ราคาพิเศษเนาะ เพราะว่าเป็นการลดครั้งสุดท้ายในเดือนมีนาคมแล้วครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเดือนที่สี่ของปีทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะ แต่เป็นเดือนแรกของไตรมาสที่สองแล้วนะครับ เผลอแป๊บๆก็ จะเข้าสู่ไตรมาสที่สองแล้ว จำวันเขาดาวได้อยู่เลยลางๆเนาะ ก็ถือว่ามาเร็วมากๆในปีนี้ มีการโคจรโยกย้ายราศีทั้งหมดสามดวงครับ กลางๆค่อยไปในทางน้อยนิดหนึ่ง ก็คืออังคารพุธอาทิตย์เรียงตามลำดับครับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนาพฤษภทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาชัดจุดเดียวกันครับ ตนุราศีพฤษภตรงนี้มีดาว มฤตยูกับดาวพฤหัสบดีกลุ่มราศีเกิดลัคนากำเนิดเหมือนเดิมนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนนะครับสำหรับคนราศีพฤษภก็คือดาวประจำตัวเป็นดาวศุกร์นั่นเองนะ ขณะนี้ยังโคจรอยู่ที่เดิมครับ คือราศีมีน ภพลาภะได้ตำแหน่งอุดและมหาอุดนะครับ เขาจะได้ตำแหน่งที่ดีแบบนี้ในรอบ หนึ่งปี ปีละหนึ่งเดือน เดือนละหนึ่งครั้งนะครับ แต่ดาวศุกร์ดวงนี้ไม่ได้อยู่หนึ่งเดือนหนึ่งครั้งอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าปีนี้มาแปลกแปลกกว่าทุกๆปี ตั้งแต่ผมพยากรณ์มา หกเจ็ด ปีนี้ครับ เป็นครั้งแรกที่ผมเคย ได้เห็นดาวศุกร์โคจรถอยหลังถึงห้าเดือน มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาเดือนวันที่สองมิถุนายนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณห้าเดือนนะครับ มันมันอาจจะ อืมมันอาจจะไม่ถึงนะเกือบนะครับ แต่ประมาณห้าเดือนเอาง่ายๆ เพราะว่ามันสี่เดือนกว่าๆเกือบห้าเดือนนะก็อยู่ในราศีมีน แต่ยังดีที่อยู่ในเรือนลาภะนะครับ แต่เรื่องก็ไม่จบแค่นั้น ดาวประจำตัวยังเกาะกลุ่มกับดาวคู่ศัตรูอย่างดาวราหูด้วยส่วนดาวพุธนั้นถูกกัน พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำ อยู่ในเรือนธาตุน้ำ เป็นอาสิติธาตุน้ำ มีกำลังสูง หมายถึงมีเสน่ห์ มีความนิยมชมชอบ มีคนเข้าหา มีคนช่วยเหลือ มีคนสนับสนุน ทำอะไรก็เกิดณเมตตาเกิดขึ้น อันนี้คือข้อดี แต่มันอยู่ในเรือนลาภะที่มีราหูอยู่ด้วย มันก็เลยทำให้มีดาวคู่ศัตรูโผล่มาถึงสองคู่ มีสามดวงแต่สองคู่ ก็คือพุธราหูและศุกร์ราหู เรามาทำความเข้าใจทีละดวง เดี๋ยวดาวพุธเอาไว้ทีหลัง เอาดาวศุกร์ก่อน ศุกร์ราหูนะครับ ศุกร์ราหูเขาโจราระวังภัย ศุกร์เนี่ยมันหมายถึงความสุข หมายถึงความสมหวัง ความยินดีปรีดา พออยู่ในเรือนลาภะมันก็ต้องได้สมพรปรารถนาทุกอย่างทุกประการ เพราะได้ตำแหน่งอุดและมหาอุดด้วย คือมีตำแหน่งสูงส่งในดวงชะตา หมายความว่าได้ คุณจะเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าเสน่ห์แรงล้นเหลือเลยดาวราหูยิ่งอยู่ด้วยก็ยิ่งล้นเข้าไปอีกเพราะว่าราหูเนี่ยแปลว่าความหลงไหลครับมันมันเป็นความสุดโต่งพอมันอยู่ในเรือนลาภะมันดีไงกรรมมาลาภะด้วยก็ดีดังนั้นจึงหมายความว่า ผลงานของเราตัวตนของเราเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาคนทั่วไปทำให้เกิดโชคลาภก็แปลว่ามันคือเสน่ห์นะครับเพราะดาวประจำตัวไปตกคือเสน่ห์ทีนี้พอดาวราหูเจอกับดาวศุกร์มันเป็นดาวคู่ศัตรูหมายความว่าเมื่อมีเสน่ห์แล้วนำเพศภัยมาสู่ตนเพราะด้วย การกระทำของตนเองนั่นแหละครับเพราะว่ากรรมะไปลาภะแล้วกลุ่มดาวประจำตัวคือความโลภโลภโมโทสันทำให้เกิดความ หายนะเกิดขึ้นในภายหลังได้ ไม่หมายถึงอะไร ผมก็เกิดราศีพฤษภเหมือนกันดังนั้นเนี่ยผมเตือนทุกคนผมว่าต้องเตือนตัวเองด้วยการมีเสน่ห์ของตัวเราจะนำมาซึ่งดาบสองคมหมายความว่าการเสน่ห์มันก็ดีแหละถูกปะครับทุกคนก็อยากได้เสน่ห์หมายถึงว่าทุกคนอยากเป็นที่รู้จักของทุกคนอยากเป็นที่รักของทุกๆคนทุกคนอยากมีการปฏิสัมพันธ์มีเพื่อนเยอะมีการสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ไปอ่ะก็ทุกคนก็อยากได้ถูกปะแต่ว่าด้วยความที่มันมีราหูเข้ามาเนี่ยมันเป็นดาวคู่ศัตรูมันหมายถึงการ บังกันราหูคือการซ้อนหมายถึงว่าดวงดาวมันซ้อนกันน่ะก็คือเงาของโลกเนี่ยไปทอดบัง ดาวหลายๆดวงมันก็เลยทำให้เกิด คราดเกิดขึ้นนะครับทีนี้ พอมันมาอยู่ใกล้ราศีมีนตรงนี้ครับมันจะเกิดสุริยคราสด้วยวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนี้แหละนะครับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดระวังใกล้แล้วครับ ที่เหตุสะพานถล่มพระรามสองเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นและเป็นลางร้ายด้วยนะผมคิดว่าน่าจะเป็นลางร้าย เพราะว่ามันไปมันมีคนล้ม เออ มีคนเจ็บแล้วก็ตุยเนาะก็ตามนั้นนะครับก็ก็น่าจะเป็นลางร้ายนะครับไม่น่าจะเป็นลางดีเนาะเออนั่นแหละแล้วใกล้สุริยคราสแล้วด้วย เพราะว่าวันนี้วันที่สิบแปดที่ผมพูดเนี่ยนะครับก็ใกล้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วเนาะก็ ห่างมาคือตามจริงอ่ะบางคนบอกว่าในในเขตของสุริยคราสที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยครับมันจะมีหลายหลายเลเวลนะบางคนบอกว่าสามหน้าสามหลังสามนี่คือเข้มข้นสุดรองลงมากลางๆคือหน้าเจ็ดหลังเจ็ดและมีบางคนบอกว่าหนึ่งเดือนเลยครับคือรอบพระจันทร์หนึ่งรอบก็หมายถึงว่า เอ่อมันจะมีเหตุร้ายเนี่ยภายในหนึ่งเดือนก่อนที่จะเกิดสุริยคราสและหลังหนึ่งเดือนที่จะเกิดสุริยคราสด้วยดังนั้นเนี่ยมันก็คือวงรอบพระจันทร์นั่นเองนะครับยังไงก็เอาเป็นว่า ยังไงก็ระมัดระวังกันไว้แล้วกันสิบห้าหน้าสิบห้าหลังเนี่ยก็ก็สำคัญเพราะว่าในรอบวงพระจันทร์เนี่ยมันก็สำคัญเพราะว่ามันครบสิบสองราศีถูกปะครับมันก็เลยทำให้อาจจะมีครบรอบอะไรบางอย่างที่ที่เราอาจจะยังไม่รู้เพราะว่า เรื่องของดวงดาวเราคงไม่เข้าใจมากมายอะไร ถูกไหมครับพอบอกว่าดวงจันทร์เราเห็นอะไรแล้วก็เห็นแค่กระต่ายบนดวงจันทร์ก็แค่นั้นนะครับนอกนั้นเราก็ไม่เห็นอะไรแล้วหรือไม่ก็แสงสีสีเหลืองกับสีขาวถูกไหมครับก็แค่นั้นน่ะก็ไม่เห็นอะไรแล้วอะแล้วเราจะรู้จักอะไรดาวจันทร์ถูกป่ะครับถ้าใครไม่เรียนจะรู้จักเลยคนเรียนก็ไม่ใช่ว่าจะรู้ทั้งหมดเพราะว่า มันมีอะไรที่เราต้องหาคำตอบอีกเยอะมากเลยแล้วมี แก๊สมีก๊าซมีหินมีอะไรอยู่บนดวงจันทร์เราก็ไม่รู้ถ้าเรารู้อาจจะพอพอแบบแค่ว่าอนุมานได้อะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้เราไม่รู้ดังนั้นเนี่ยเราก็รู้ได้แค่ประมาณเนี้ยเนาะอ่ะทีนี้ พอดาวราหูกับดาวศุกร์อยู่ก็คือการโดนหลอกโดนโกงโดนหลอกคืออะไรมันจะมีเรื่องของความรักเข้ามาแล้วจะเป็นรักซ้อนอันนี้ไม่ได้บอกว่าจะเกิดขึ้นทุกคนนะครับแต่แค่ให้ระมัดระวังแล้วเราแล้วดาวลาภะมาอยู่เรือนกลุ่มตัวเนี่ยโอ้โหมัน มันมีข้อดีแต่มันแฝงไปข้อเสียครับอืม ถ้าขึ้นต้นด้วยเสน่ห์ใครก็ชอบแต่เสน่ห์นั้นถ้านำมาซึ่ง ปัญหาภายหลังอย่างเช่นรถไฟชนกันอย่างเช่นมีคนหึงหวงอย่างเช่น เออเราเรามีแฟนอยู่แล้วสมมติแล้วมีคนเข้ามาหาเยอะแยะมากมายแฟนเราจะคิดยังไงอะไรทำนองเนี้ยก็เกิดความวุ่นวายแน่นอนถูกปะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดความยุ่งยากวุ่นวายแล้วดาวเสาร์เนี่ยดันเข้าเกณฑ์กัมมะเนี่ยอยู่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาเนี่ยครับมันแปลว่าทุกข์นะดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า เบียนกับดาวพฤหัสด้วยและเบียนกับดาวมฤตยูอีกต่างหากนั้นดาวเสาร์ดวงนี้ยังให้โทษค่อนข้างแรงสำหรับคนราศีพฤษภลัคนาพฤษภด้วยนะครับการกระทำของเราก็ทำอะไรด้วยความเหนื่อยยากกว่าจะได้ผลกว่าจะได้มาก็เกิดการพลิกผันบ่อยเปลี่ยนแปลงไม่ไม่หยุดไม่หย่อนและดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์ยังหมายถึงดาวขัดแย้งกันอีกด้วยจึงหมายความว่าเกิดข้อ ถกเถียงขัดแย้งรุนแรงนะครับเกิดขึ้นแต่ว่าสุดท้ายมันจะดีเพราะดาวดาวเสาร์ก็จะออกไปแล้วในราศีมีนในช่วงวันที่สิบเก้าพฤษภาคมยังไงก็รอฟังอีกครั้งหนึ่งในการเจาะลึกเนาะ หลังจากคลิปนี้จะเป็นดาวราหูย้ายนะครับดังนั้นเนี่ยก็ติดตัวรับฟังติดตามรับฟังกันด้วยนะครับ ทีนี้โอเคก็ระวังโดนหลอกโดนโกงนะครับเรื่องของความรักก็ไม่แน่ทุกคนหรอกที่จะโดนมือที่สามแต่แค่ให้ระมัดระวังเอาไว้นะครับ ต่อไปเรามาดูดาวอังคารดวงแรกย้ายเข้าสู่ราศี ในเดือนเมษายนดวงแรกเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่หนึ่งเมษายนหกแปดมนดาวอังคารเนี่ยตอนเนี้ยโคจรอยู่ในราศีมิถุนณขณะนี้นะครับมีนาคมเนี่ยในเรือนการเงินถอยหลัง แปลว่าการเงินจะฝืดเคืองนะพอเดินหน้าเข้าสู่เรือนสาชะ เป็นนิดเป็นนิดหมายถึงดาวอังคารไกลโลกทำให้เกิด ข้อ ผิดผิดปกติของดาวอังคารนะครับเพราะไปอยู่ในเรือนกาลกินีนะแล้วทีนี้ พอวันที่หนึ่งเมษายนปุ๊บเดินเข้าเป็นนิดปุ๊บเนี่ยก็มนเลยนะครับนิ่งนะครับก็แปลว่าดาวมันไม่ขยับนะครับมันก็อยู่ที่เดิมเนาะ ก็ก็เอาเป็นว่าผล ผลคือคืออังคารเนี่ยไม่ให้คุณและไม่ให้โทษ นะครับแต่อยู่ในเรือนสาชายังให้คุณอยู่แต่หมายถึงดาวอังคารเองอ่ะไม่ให้คุณและไม่ให้โทษปกติดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวบาปประเคราะห์ให้ผลทั้งดีและร้ายนะครับมัน มันมีทั้งสองด้านแหละนะครับทีนี้อังคารเป็นนิจอยู่ในเรือนสาชะเนี่ยหมายความว่า ระมัดระวังเรื่องของ วินาศสาชะคนเข้ามาหลอกลวงนี่ไง เพราะเราเสน่ห์แรงคนจึงวิ่งเข้ามาหานี่ไงข้อ ข้อดีและข้อเสียเหมือนกับดารานะครับดาราเนี่ยมีชื่อเสียงหาเงินง่าย แต่ผมว่ามันไม่ได้ง่ายหรอกนะมันมันแล้วแต่คนเนาะมันอยู่ที่พรสวรรค์ของใครของใครของมันคนที่เป็นดาราดังก็แปลว่าเขามีพรสวรรค์ในการแสดง หรือถ้าเป็นนักร้องก็คือเขาร้องดีเขาเต้นเก่งเขาถึงได้ ได้ ชื่อเสียงมาด้วยความสามารถของเขาอันนี้อันนี้เราก็เข้าใจแล้วก็ประจักษ์กันก็แปลว่าดาราดังเนี่ยพอเขามีชื่อเสียงปุ๊บเนี่ยมันมาด้วยดาบสองคมคือมีคนมักจะต้องขุดคุยใน ในที่มาของเขาถูกป่ะครับ ก็อย่างคิมซูยอนนี่ไงครับในเกาหลีใต้ที่กำลังมีข่าวณปัจจุบันนี้ที่หลายๆคนอ่านว่าคิมซูฮยอนนะครับแต่ตามจริงมันอ่านว่าคิมซูยอนนะ เออนั่นแหละก็เออ ก็ก็เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นเนาะก็คืออดีตแฟนสาวเขาก็ฆ่าตัวตายแล้วก็ เอ่อคิมซูยอนเนี่ยก็มีข่าวเช้าเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเด็กเนาะเอออะไรแบบนี้ผมก็ไม่ได้ตามมากมายก็ดูแค่นิดๆหน่อยๆเนาะก็ไม่มีเวลาไปตามนะครับก็เลยเอาเป็นว่าก็ก็รู้บ้างเล็กน้อยๆตามฟีดที่มันขึ้นหน้าหน้า YouTube นี่แหละครับดังนั้นเนี่ย ก็ให้รู้ไว้ว่านี่แหละคือดังแล้วเป็นเพศภัยผมเนี่ยกลัวเสมอเลยเรื่องของความเด่นดังเนี่ยผมไม่ชอบเลยความเด่นดังเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราคือคนเรามักจะมีเรื่องทำผิดอะไรทุกคนนั่นแหละครับเป็นเรื่องปกติไม่มีใครหรอกที่ทำถูกตลอดเวลา มันก็ต้องมีผิดบ้างถูกบ้างแต่อยู่ที่ว่ามันผิดมากเลยหรือว่าถูกมากกว่ากันก็แค่นั้นเอง มันจะมีการขุดคุย คุยเขี่ยนะครับเนี่ยก็ใกล้สุริยคราสเหมือนกันก็เลยเกิดขึ้นมาเนี่ยก็ระมัดระวังด้วยทุกๆคนเพราะว่าเมื่อเราเด่นดังแบบเนี้ยเราอาจจะโดนขุดคุยเข้าใจไหมครับเหมือนดาราที่ยิ่งดังก็ยิ่งมีเรื่องที่พร้อมจะมาแฉแล้วไม่เกิดเรื่องฉาวเกิดขึ้นก็เหมือนคิมซูยอนนี่แหละครับก็เอาเอาไว้ให้รู้ไว้ว่า เนี่ยเขาเป็นพระเอกดังระดับ หนึ่งของเกาหลีแล้วเขาก็ได้ ค่าตัวที่แพงที่สุดด้วยในเกาหลีเนาะโอ้โห เขาบอกว่าตอนหนึ่งเนี่ยได้ได้เป็นสิบล้านนะครับเออคือแล้วแล้วหนังละครเรื่องที่เขาเล่นเนี่ยมีสิบหกตอนคูณเข้าไปเลยครับอืมจะได้เท่าไหร่แค่เรื่องเดียวนะ เห็นไหมมันมันมันทำให้คนเราอ่ะขึ้นตำแหน่งสูงสุดแต่ก็ตกลงมาจากตำแหน่งได้ผมเคยพูดถึงเรื่องอนาคตไปแล้วก็คือภพสุภะ นั้นอย่าไว้ใจทุกอย่างที่อยู่ในอนาคตข้างหน้ามันคือสิ่ง หลอกลวงลวงตาสิ่งที่ไม่แน่จะไม่แน่ชัด ไม่ได้หมายถึงไม่เป็นจริงนะครับแต่มันบอกว่ามันไม่แน่นอน เหมือนมฤตยูที่กุมรักของคุณก็เกิดการพลิกผันในตัวตนอย่างไม่แน่นอนเช่นเดียวกันดังนั้นก็อย่าคิดว่าทุกอย่างจะเป็นอย่างที่เราคิดและวาดฝังไว้ในทุกๆอย่าง วิธีการแก้คือพยายามวางแผนคิด วิเคราะห์แล้วก็พิจารณาให้ถี่ถ้วนในการกระทำทุกฝีก้าวแล้วเราก็จะไปอย่างมั่นคงและถาวรแต่ถ้าเราไม่พิเคราะห์วิจารณาในสิ่งที่เราทำแม้แต่ การที่จะเดินแต่ละก้าวเรายังไม่คิดเลยเนี่ยก็อาจจะเกิดการพลิกผันของดาวมฤตยูทำให้เราเหมือนคิมซูยอนก็เป็น ให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วว่า เขาเจริญขึ้นสูงสุดตอนนี้ไม่ได้แปลว่าอนาคตข้างหน้าเขาจะไม่มีวันตกลงมาหรือจะไม่มีวัน มีปัญหา เห็นหรือยังครับทุกสิ่งทุกอย่างกรรมคือการกระทำเมื่อเขาทำแบบนั้นผลแห่งการกระทำของเขาก็ต้องย้อนมาถึงตัวเขาสุดท้าย ก็ต้องแลกด้วยชีวิตของอีกคนคนหนึ่งเนาะที่มาสังเวยแทนดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังกันไว้นะครับโอเคทีนี้ ดาวอังคารจบไปเรามาดูอ่านมาจากเดือนปัตตานีปัตตานีสาชาก็โดยโดยเฉพาะเพศตรงข้ามนะต้องระมัดระวังหรือคนตรงข้ามคู่กรณีแหละการเซ็นสัญญาจะต้องระมัดระวังมากๆเพราะว่าเราเป็นดวงดึงดูดคนเข้ามาก็จะไม่เกิดการหลอกลวงเกิดขึ้น ทั้งความรักและการเงินดาวพุธเข้าสู่ราศีมีนวันที่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดดูไทม์ไลน์นี้ครับดาวพุธเดือนมกราคมอยู่ในราศีกุมเดือนกุมภาพันธ์อยู่ในราศีมีนเดือนมีนาคมอยู่ในราศีกุม เดือน เมษายนเนี่ยเข้าสู่ มีนสิบเอ็ดเมษายนหกแปด ดาวพุธเดินไปเดินมาเนี่ยสี่ เอ่อสี่ครั้งแต่ว่าย้าย ย้ายสลับไปสลับมาเนี่ยสามครั้งมันหมายความว่าอะไรมันย้ำไปย้ำมาดาวพุธเนี่ยแกเป็นดาวดวงลวนเลนะครับก็คือพูดง่ายว่าสลับที่ไปสลับที่มาจน งงอะครับพูดง่ายว่าสี่เดือนย้ายสามรอบอะนะครับดังนั้นจึงหมายความว่าแต่ยังโชคดีนะที่คนพฤษภนะครับพวกเรายังโชคดีตรงที่ว่าพบดีลงพบดีพบดีลงพบดีมันก็คือย้อนไปย้อนมาแปลว่าได้แต่ผลอาจจะต้องรอคอยแค่นั้นเองหรือบางทีอ่ะสมมติเราจะไปส่งงานอาจต้องมาแก้แก้เสร็จเอาไปส่งใหม่อ่ะยังไม่ถูกอีกแก้ใหม่อีกคือมันยังแก้ไม่เสร็จนะมันก็คือต้องแก้หลายรอบเหนื่อยหลายครั้งแต่ผลสุดท้ายจะได้จะดีไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงมากแต่แค่ว่าต้องเหนื่อยยากในการกระทำเพราะมีดาวเสาร์ในเรือนกัมมะก็แค่นั้นเนาะก็เอาเป็นว่าผลยังได้ดีอยู่แต่ระมัดระวังเมื่อดาวพุธโคจรมาเจอในเรือนลาภเนี่ยดูเหมือนจะดีดาวทุกดวงในเรือนลาภมันดีหมดเลย แต่มันเป็นดาวคู่ศัตรูเข้าใจไหมครับ ศัตรูซึ่งกันและกันแต่ไม่เกี่ยวกับลาภะแล้ว พุธราหูคือการ มีผลประโยชน์ร่วมกันพอมีผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยจะเกิดการหักหลังทรยศแล้วเกิดการ ฟ้องร้องคดีความเพราะมีคนได้เปรียบและเสียเปรียบคนเสียเปรียบจะฟ้องคดีความเกิด การฟ้องร้องคดีความเกิดขึ้นโอเคประมาณนี้นะครับนั้นอย่าโลภมากโลภมากก็ลาภหายเพราะว่า ดาวดาวศุกร์กับดาวราหูนี่มันคือดาวราหูดวงเดียวก็โลภแล้วแล้วดาวศุกร์มาร่วมด้วยก็ความอยากอยากแล้วโลภโลภแล้วอยากมันก็ยิ่งทวีคูณให้ดาวศุกร์นี้ใหญ่โตขึ้นมา เหมือนกับลูกโป่งพองลมครับแล้วมันอยู่ในเรือนลาภก็คือความอยากได้ใครมี โชคลาภอะทุกคนอยากได้มันก็เลยแสวงหาพอแสวงหาเสร็จปุ๊บก็เกิดเพศภัยนั่นเองคือคดีความเนาะสุดท้ายคือดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษสิบสี่เมษายนหกแปดพอดาวอาทิตย์ขึ้นตำแหน่งสูงสุดในราศีเมษวันที่สิบสี่เมษายนคือวันสงกรานต์พูดง่ายว่าเหยียบนวางลูกแรกได้วราโคตนวางเนี่ยจะหมายถึงเกาะนวางอังคารจะเกิดผลร้ายเกิดขึ้นสำหรับทุกๆสิบสองราศีเพราะดาวอาทิตย์กำลังตั้งฉากกับดาวอังคารหรือในทางโหราศาสตร์ตะวันตกเรียกว่า square กันดาวมัน square หมายความว่ามันตั้งฉากกันเนี่ยคือดาวแห่งอุบัติเหตุดังนั้นใครที่กัด กำลังจะกลับภูมิลำเนาในช่วงสงกรานต์ระวังการเดินทางให้มากๆอย่าขับร้อนแรงเร็วเพราะปัญหาจะเกิดขึ้นแน่นอนอุบัติเหตุต้องเกิดขึ้นแน่นอนแต่ต้องเกิดขึ้นทุกๆหมายถึงว่ามีเสี่ยงเกิดขึ้นได้ทุกๆคนไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภแต่อย่างใด ก็ระมัดระวังกันด้วยครับ จะเดินจะเหินอะไรก็ ดูดีๆแล้วกันแล้วก็ ขับรถขับราก็อย่าใจร้อนครับเพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ยังโชคดีที่ดาวเสาร์ยังไม่เป็นเกณฑ์กับดาวอาทิตย์ไม่งั้นละโดนแน่ๆนะครับคือเอาเป็นว่ายังยังไม่ร้ายแรงมากแต่ก็อาจจะต้องเกิดขึ้นนะครับก็ต้องระวังครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ